ขึ้นให้เห็นนะครับ ขึ้นให้เห็นอย่างนี้ชะตามีสิทธิ์ขาดเดี๋ยวเขาทำเหยื่อดีๆก่อน ครับพร้อมนะครับเหยื่อพร้อมคันพร้อมสายพร้อม ไปนะครับส่งเหยื่อเลยครับ เอาแล้วนะครับ ทุกอย่างพร้อมแต่ปลาที่จะกัดเหยื่อไม่พร้อม ได้ยินเสียงไหมครับ ปังเขาให้นะครับอีกแล้วนะครับเห็นไหมฮะจะจะ หมายอย่างนี้นะครับไม่คารนามือ พิชิตซินะครับอันไหนตัวแบท โดดกัดงัดปากปาก ไม่กลัวหักเลยนะครับหักก็คุ้ม นะราคาแบงค์พันมีทอนนะฮะแล้วมาตกปลาหมายโลกนี้นะฮะ คุ้มครับคุ้มครับ โอเคนะครับ ตื่นหมดยังนะครับตีต่อ ที่เล่นเล่นเล่นไกลๆมั้ง สบายแล้ว <laughs> เอาล่องเลยครับ <laughs> ลากมานะครับ นี่นะครับ ประสิทธิภาพของสายมัสตาร์ดนะครับ คัน Fishing Racing นะครับ งัดแหลกนะครับ นี่ครับ งัดจนตัวเบ็ด <laughs> งัดจนตัวเบ็ดเป็นอย่างนี้นะครับ เอ่อหนุ่มคุงครับเดี๋ยวขอเบิก เบิกเหยื่อใหม่ด้วยนะครับดูนะฮะ นี่ติดต่อนะฮะงัดอย่างนี้ครับสายมัสตาร์ดนะครับ มัสตาร์ดยี่สิบปอนด์นะครับ งัดจนตัวเบ็ดขนาดนี้เลยนะครับ ของที่โม่งใช้นี่มีลอกอย่างเดียวมีที่ที่มีราคาตัวนี้นี่เมียซื้อให้ นอกนั้นนะคันนะฮะ บี บี โอ เฮบูนี่นะให้มาเทสดูนะครับราคาค่าตัวก็ แค่แบงค์พันมีทอนห้าสิบบาทนะฮะ สายมัสตาร์ดม้วนหนึ่งก็สี่ร้อยกว่าบาทนะฮะหนุ่มคุงตัวหนึ่งก็ร้อยกว่าบาท ฮะ นะครับ โม่ไม่ใช่พวกไฮโซนะครับใช้ของทั่วไปเนี่ยนะครับ ใช้ดีก็มาบอกครับอันไหนไม่ดีก็จะบอกนะฮะ โอเคขอบคุณครับ